เข้าเกียร์ว่างรถยนต์ SUBARU ทำยังไง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SUBARU BY BEER นะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำขั้นตอนนะครับ การจอดรถเข้าเกียร์ว่างของรถยนต์ SUBARU นะครับ ว่ามีขั้นตอนทำยังไงบ้าง โดยเฉพาะเพื่อนๆนะครับ ที่ยังไม่รู้วิธีการจอดเกียร์ว่างนะครับ ของรถยนต์ SUBARU ต้องมีปัญหาแน่นอนในเรื่องการจอดรถซ้อนคันนะครับ จะไปจอดหน้าบ้านคนอื่น จอดตามห้าง หรือจอดในพื้นที่ที่เราต้องเผื่อให้เขาเข็น ดูคลิปนี้จบทำได้แน่นอนครับนะครับ ต่อไปนะครับเราจะมาดูวิธีขั้นตอนนะครับ ในการจอดรถเกียร์ว่างนะครับ ในการจอดซ้อนคันของรถยนต์ SUBARU นะครับ ว่าทำงานยังไง อันดับที่1นะครับ ให้เรากุมหัวเกียร์นะครับ แล้วก็กดปุ่มที่หัวเกียร์ค้างไว้นะครับ อันนี้ต้องทำค้างนะ ขั้นตอนถัดมาให้เราเหยียบเบรกนะครับ แล้วก็กดปุ่ม Engine Stop นะครับ พร้อมกันเพื่อเป็นการดับเครื่องยนต์นะ เสร็จแล้วนะครับขณะนี้นะ เรายังกุมหัวเกียร์อยู่นะครับ ยังอยู่ที่หัวเกียร์นะ เราพร้อมเมื่อไหร่ที่จะเข้าเกียร์ N เราก็ถอยได้เลยครับ เรียบร้อยแล้วครับ ง่ายมากๆเลย ลองไปใช้ดูนะครับ ถ้าชอบสาระดีๆนะเรื่องการใช้งานรถยนต์ SUBARU นะครับ อัปเดตข่าวสารข้อมูลโปรโมชั่นต่างๆนะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้เบียร์ด้วยนะครับ